สิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ได้ ได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
ที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดีประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้วก็เริ่มดีรู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียว
คือพี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อ่ะที่ได้มาเจอดีบู
ลองลองขึ้นตึกสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่
ขึ้นได้เนอะ
ขึ้นได้สบาย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะวันนี้นะคะก็ปุ๊กนะคะได้มาถึงลูกค้าแล้วนะคะลูกค้านะคะก็เคย มีอาการปวดเข่านะคะแล้วก็มีอุบัติเหตุนะคะถูกรถชนนะคะหลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุแล้วก็มีอาการเจ็บปวดนะคะมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้เลือกผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะเพื่อฟื้นฟูอาการปวดแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆตั้งแต่กล่องแรกนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาฟังมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
วีรศักดิ์ศรีคาม
วีรศักดิ์ศรีคามนะคะอายุเท่าไหร่คะ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าเนาะปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นรปภอยู่
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่หมู่บ้านโมดิวิลล่าครับ
อ๋อหมู่บ้านโมดิวิลล่าเอแบกบางนานะคะค่ะแล้วก่อนทานนะคะพี่วีรศักดิ์อ่ะปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดแต่เข่า
ปวดเข่าใช่ไหมคะค่ะปวดทั้งสองข้างไหมคะหรือว่าแค่ข้างเดียว
ข้างเดียวครับ
ข้างเดียวด้านซ้ายนะปวดยังไงคะเห็นบอกว่าเคยได้แบบรับอุบัติเหตุรถชนใช่ไหมค่ะเมื่อปีไหนคะ
เมื่อปีหกหนึ่ง
หกหนึ่งเนาะแล้วหลังจากที่เราได้รับอุบัติเหตุค่ะเรารู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยมันมันมันทรมานมันปวดใช่ไหมคะ
ปวดปวดปวด
ปวดมาตลอดตลอดระยะเวลากี่ปีคะ
ก็สองปีอ่ะ
สองปี
ครับ
อยากให้ให้ให้เล่าเล่าตอนตอนตอนเกิดอุบัติเหตุนิดนึงค่ะว่าตอนเกิดอุบัติเหตุอ่ะเกิดยังไงคะตอนที่
ตอนเกิดอุบัติเหตุเป็นเป็นอย่างนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสามคันใช่ไหม
ค่ะ
ก็รถจะเลี้ยว
ค่ะ
ทีนี้มอเตอร์ไซค์มาก็ปึ้งเลย ปึ้งมาเสร็จก็ลอยเลยผมลอยเลยผมอยู่ตรงกลางไงลอยปุ๊บ
ค่ะ
เนี่ยไอ้หัวเข่านั้นมันกระแทกกับปูนอย่างเงี้ย
หัวเข่ากระแทกกับปูนค่ะแต่ไม่หักใช่ไหม
แต่ไม่แตกไม่หักนะ
ค่ะแต่มีอาการตั้งแต่วันนั้นมาคือเจ็บมาตลอด
ถูกถูก
เจ็บมาตลอดแล้วก็ไม่ได้รักษาอะไรก็ทนเจ็บอยู่อย่างนั้น
ก็ไปบีบไปนวดแค่สามครั้งผมบอกว่า
แล้วบีบนวดเป็นไงบ้างคะผลลัพธ์
มันไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นนะคือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับหาย
หายไปเลยเราสัมผัสตั้งแต่สองซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับไม่ปวดแล้ว
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะ
ไม่ปวด
โอเคค่ะตอนนี้ค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
อ๋อพอกินแล้วมันเห็นผลนะครับ
กินแล้วมันเห็นผลนะคะทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานดีบูนล่ะคะ
เพราะว่าเห็นไปสัมภาษณ์อยู่ไอ้ยูทูบอ่ะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลย
อ๋อค่ะก็เห็นว่าหลายๆเคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยแบบมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะพี่วิทยาศักดิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะ
ครับดีขึ้นครับ
ดีขึ้นเนาะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะมันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่
ประมาณซองที่ ที่สองอ่ะ
ซองที่สองเท่านั้นเองนะคะหมายถึงว่าวันที่สองก็ดีขึ้นแล้วนะคะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสักสิบคะแนนนะคะพี่วิทยาศักดิ์ให้ดีบูนเท่าไหร่ดีคะ
ครับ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  ครับครับ ให้ร้อยคะแนนเลย
โอ้โหมีสิบให้ร้อยนะคะค่ะถ้าถามความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะอยากให้พี่วิทยาศักดิ์ช่วยเล่านิดนึงอะค่ะประทับใจยังไงบ้างคะ
ตอนแรกก็กินซองแรกก็มันก็ดีขึ้นอ่ะซองซองที่สองก็เดินได้สะดวก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
หลังจากที่ตอนแรกเจ็บมากเดินไม่คล่องเดินขัดใช่ไหมคะหลังจากที่กินซองแรกรู้สึกดีซองที่สองคือกลับมาเดินได้สะดวกเลย
ครับครับ ครับ ครับครับเดินสะดวกเลย
อ๋อค่ะแล้วรู้สึกว่าประทับใจอะไรบ้างคะกับสินค้าตัวนี้ค่ะ
แบบแบบอยากให้บอกต่อนะ
ค่ะ
บอกต่อเพื่อนเพื่อนที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบ
ค่ะ
ขึ้นไปบอกว่าให้กินดีบูนปวดเข่าปวดอะไรปวดเอวอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ให้กินดีบูนครับ
ค่ะพี่วิทยาศักดิ์มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะว่าสินค้าตัวนี้จะช่วยลดอาการปวดได้เป็นอย่างดี
ครับ ครับครับ ถูกต้องครับ
วันนี้นะคะเดี๋ยวพี่วิทยาศักดิ์นะคะก็จะมา confirm ว่าเป็นการทานจริงๆเนาะเขาจะได้มั่นใจว่าเฮ้ยเรามาพูดเฉยๆหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวปกติพี่วิทยาศักดิ์ทานยังไงอยู่คะอ่ะชงให้ให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะอ่ะแกะอย่างนี้ได้เลยค่ะ
ครับครับ ครับ
ข้างในมีกี่ซองคะ
ห้าซอง
ข้างในมีห้าซองนะคะนี่นะคะพี่วิทยาศักดิ์แกะออกมาแล้วนะคะข้างในที่ถูกต้องนะคะถ้าเป็นกล่องที่ออกจากบุ๊กไปเนี่ยจะต้องมีเอากระดาษที่ซีลใสๆแบบนี้นะคะ
ถูกครับถูก
แน่นหนาและไม่มีการถูกแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ตัวนี้สารสกัดเข้มข้นนะคะอย่างที่พี่วีรศักดิ์บอกว่าดีขึ้นตั้งแต่ซองแรกได้ถึงว่าวันแรกที่กินเนี่ยดีขึ้นเลยแล้วก็กลับมาเดินได้เดินคล่องอยู่ที่กล่องที่สองเอ้ยซองที่สองเท่านั้นนะคะค่ะแกะออกมาแล้วนะคะ
ครับ ครับครับ
ข้างในมีห้าซองเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วปกติพี่วีรศักดิ์ชงดื่มแบบไหนอยู่คะ
ชง กิน
วันละ
วันละซอง
วันละหนึ่งซองนี่นะคะด้านในก็มีห้าซองจริงๆนะคะนี่นะคะรวมกับของพี่วิรศักดิ์เป็นห้าซองค่ะอ่ะเดี๋ยวให้พี่วิรศักดิ์ชงให้ดูเลยนะคะปกติทานน้ำประมาณไหนอยู่คะพี่
ครับครับครับ ครับครับครับ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่วิรศักดิ์เทเลยค่ะชงเลยค่ะ ค่ะก็ใช้น้ำประมาณครึ่งแก้วนะคะ
ครับ ครึ่งแก้ว
ค่ะ แล้วก็แกะนะคะฉีกซองออกมานะคะ ฉีกแล้วก็คนนะคะอ่าเดี๋ยวนะคะอ่าโอเคนะคะผงเป็นสีอะไรคะ
เหลืองน้ำตาล
ผงเป็นสีเหลืองนะคะ
ครับ
ก็นะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะ อ่าหมดแล้วนะคะ อ่าแล้วก็คนเลยนะคะ นี่นะคะการทานก็ง่ายมากๆเลยนะคะก็เพียงแค่ฉีก ชงดื่มกับน้ำเปล่าวันละหนึ่งครั้งหลังอาหารเช้ากับน้ำเปล่าครึ่งแก้วเท่านั้นเองนะคะคนๆแล้วดื่มนะคะทานง่ายนะคะ พี่วิรศักดิ์ทานให้ดูแล้วนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าลูกค้าของเรานะคะกินจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวเรามาถามนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะที่หลายๆคนว่ากินง่ายกินง่ายจริงหรือเปล่าคะ ทานง่ายไหมคะ
ทานง่ายครับ
ขมไหมเอ่ย
ไม่ขม
คาวไหมคะไม่คาวนะคะนี่นะคะการันตีให้เลยว่าทานง่ายเห็นผลไวสารสกัดเข้มข้นดีขึ้นตั้งแต่สองซองแรกอ่านะคะวันนี้ใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะหมอนรองกระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขานะคะปวดเอวนิ้วล็อกนะมั่นใจได้เลยค่ะนี่ค่ะเสียงอีกเสียงยืนยันว่าดีจริงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ขาว
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา